จมูกเดิมจะเบี้ยวนิดนึง ไม่มีตรงนี้แต่ตรงปลายมีค่ะ คิดว่าจะไม่ทำจมูก จะไม่ทำศัลยกรรม แต่ก็ทำอยู่ดี เขาแนะนำว่าให้หนูไปทำจมูก หนูก็เลยปิ๊งไอเดียทำก็ทำ มันมีสักตาด้วย ก็ไปสักตาสักคิ้ว แล้วพี่เขาก็แนะนำว่าถ้าหนูไปมีจมูกอีกหน่อยนึงหนูจะแบ๊วมากเลย เหมาะกับการอาชีพการงานหนูด้วย เพราะว่าหนูเรียนด้านเสริมสวย หนูชื่อจ๋าค่ะ 26 ปีค่ะ ตรงนี้มันไม่มี แต่ว่าเราต้องการปลายมันพุ่งปลายมันสวยขึ้น มาเสริมจมูกที่นี่ได้ 3 อาทิตย์แล้วค่ะ ใช้ซิลิโคนกับเนื้อเยื่อค่ะ มาปุ๊บทำจมูกเขาก็ให้เขาดูโครงหน้าแล้วก็ตกลงพรุ่งนี้ทำเลยค่ะ คือโครงสร้างหนูมันเบี้ยว จมูกเดิมจะเบี้ยวนิดนึง ไม่มีตรงนี้แต่ตรงปลายมีค่ะ เบี้ยวแค่ตรงนี้ ตอนทำก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็บอกว่าอยากให้มันโด่งขึ้น มีปลายเชิดหน่อย คิดอะไรไม่ออกแล้วก็ตามใจหมอแล้วกันตามเวรตามกรรม ไม่ได้ดูทรงมาไม่มั่นใจว่าเราเลือกไปแล้วมันจะเข้ากับหน้าหรือเปล่า ก็เลยให้หมอคิดให้ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ ก็ดีค่ะ เขาก็บอกว่าทักว่าสวยอยู่ เปลี่ยนเพื่อนบอกว่าสวยขึ้น ดีค่ะ ไม่ต้องเหลาจมูกนาน ก็ไม่ต้องแบบไล้จมูกเยอะ พอดีว่าไปปรึกษา กับหมอคนนึงอยู่แล้ว เขาเป็นพวกนวดหน้าสปาหน้า เขาก็แนะนำแค่ที่นี่ที่เดียวก็เลยมาที่นี่แหละค่ะ ศึกษาแล้วแต่ว่าก็หัวสมอง เยอะ ยิ่งศึกษายิ่งปวดหัว ตรงนั้นก็ดีตรงนี้ก็ดีก็เลยตัดสินใจทำเลย สวยอยู่เขา มันยังไม่ยุบเท่าไหร่ค่ะ ค่ะยังมีไหมอยู่ ไหมละลายค่ะ
หรือว่าเป็นไหมละลายอ๋อไหมละลาย
นอนลำบากมาก <laughs> ต้องนอนหงายอย่างเดียวเลย
ยังไง
ไม่ค่อยห้ามอะไรกินทุกอย่างแหละโอ้ยก็กินลาบต้มไปของดิบ มีค่ะก็มีฉีดยาให้3 วันติดลดบวมอะไรเนี่ยนะคะอ๋อที่อื่นเขาก็ คือทำเสร็จก็ไม่มีอะไรมากแค่ให้มาดูแผลเฉยๆไม่ได้มีการ ฉีดยาอะไรให้ถ้าจะฉีดก็ต้องเสียเงินเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ๋อของที่นี่ไม่มีค่ะคือจ่ายครั้งเดียวจบแล้วก็ ฉีดยาให้ทุกวันฟรีค่ะ บริการดีค่ะหมอนิสัยดีทำไปด้วยร้องเพลงให้ฟังด้วย
ร้องเพลงด้วยร้องเพลงอะไรร้องเพลงอะไร
<laughs> จำไม่ได้แล้วล่ะตอนนั้น หมอก็น่ารักขี้เล่นแล้วหมอก็ฝีมือดีค่ะก็แนะนำให้มาทำที่นี่นะคะเพราะว่าการดูแลหมอก็ดีฝีมือหมอก็เก่งและหลังทำคุณหมอก็ดูแลดีทุกอย่างเลยค่ะ